สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นหมึกสายลวกจิ้มครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มหลายอย่างเลยครับ เอ้า บ่หลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังเด้อครับ มันแซ่บๆ บ่าวต้อมครับ มาครับพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บบ่าวต้อมครับ ป๊าดที่โตพี่น้อง เมนูนี้บ่าวต้อมบ่ได้เฮ็ดโดนนะครับ หมึกสายลวกจิ้ม ใส่โตพอดีคำพี่น้อง ลวกแล้วบ่าวต้อมเอามานอกด้วยน้ำเย็นพี่น้อง มันจึงจะกรอบ น้ำจิ้มซีฟู้ด ได้เป็นสีเขียวครับพี่น้อง คำแรกสดเลยพี่น้อง สดแฮงครับพี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ตัวแบบใหญ่พี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ หมึกสายลวกจิ้ม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แกล้มกับผักสดๆ เข้ากันคักขนาดครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ